วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องTalk to Me นะครับ ขออภัยด้วยที่ใช้เวลานานสักนิดนึงกว่าจะได้ดูเรื่องนี้นะครับเพิ่งจะเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยนะครับ มันเป็นหนังที่พี่ anticipate มากที่สุดในช่วงนี้เลยก็ได้นะครับเป็นหนังที่แบบรอดูมากที่สุดเลยก็ได้นะฮะ เป็นหนังจากผู้กำกับที่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อช่องเขาชื่อช่องละกะละกะนะครับเขาทำพวกคลิปเกี่ยวกับคิวบูแอคชั่นอะไรสนุกสนุกพี่ก็เคยดูเขามาตั้งแบบเฮียนานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัย YouTube แบบเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ที่เขาทำอะไรอย่างนี้มาแล้วก็เป็นช่องที่ค่อนข้างจะมียอด sub อะไรค่อนข้างเยอะนะครับ ในวันนี้เขาผันตัวมาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับ แล้วก็มาทำหนังเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้เอง แล้วก็ถูกทาง A24 เนี่ยซื้อไปเพื่อเอาไปจัดจำหน่ายเอาไปฉายต่อเอาไปอะไรต่อนะครับ ก็แสดงความยินดีกับเขาด้วยนะครับ Talk to me สำหรับพี่พี่มองว่าเป็นมาตรฐานที่ดีนะครับสำหรับหนังสยองขวัญในยุคนี้นะ พี่ว่ามันมีการนำเสนอวิธีเล่าเรื่องมีคอนเซปต์อะไรที่ดูสนุกเลยคือแม่งทำมาเพื่อความบันเทิงได้อย่างชัดเจน โดยที่มันก็พอจะมีอะไรให้เราคิดตามได้บ้าง คือมันห่างไกลจากคำว่าน่าเบื่อมากนะครับ จริงๆ ตั้งแต่ซีนเปิดที่ใช้เป็น handheld long take เดินตาม แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งพี่ชายคนหนึ่งที่ไปหาน้องชายหรือสักอย่าง แล้วน้องชายก็แอบอยู่ในห้องอะไรเงี้ยแล้วก็ทุบเข้าไปสุดท้ายก็มีการถูกแทงกัน แล้วก็น้องชายแม่งเอามีดแทงตาตัวเองแล้วก็ตายอะไรเงี้ย พี่ว่าตั้งแต่ซีนเปิดตอนนั้นก็บ่งบอกถึง energy ของหนังเรื่องนี้ได้ดีนะครับ ว่ามันจะเป็นหนังที่แบบแม่ง รุนแรงสไตล์ชัดเจนมาจากอันนี้มากนะครับ จากช่องของเขามากจากวิดีโอในช่องของเขามากว่าเขาเป็นคนทำหนังแบบดูมีความแอคชั่นนะฮะแล้วหนังสยองขวัญเรื่องนี้มันก็ดูมีความเป็นแอคชั่นอยู่พอสมควรนะฮะส่วนตัวพี่มองว่าสิ่งที่น่าจะโดดเด่นที่สุดในเรื่องนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็นการแสดงนะครับ การแสดงของตัวนางเอกนะครับพี่คิดว่าเวลาที่เขาจะต้องเล่นเวลาแบบมีผีเข้าหรืออะไรเงี้ยพี่มองว่ามันต้องใช้ acting เข้ามาช่วยแล้ว acting ให้ดูน่ากลัวโดยที่ไม่ใช่ทำแบบเหมือนอีมิงหรืออะไรแบบเนี้ยอะไรแบบนั้นอาจจะเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ แล้วพี่ว่าเขาก็ทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็เรื่องของไอคอนเซปต์ของการที่ไปจับมือแล้วก็ให้วิญญาณเข้ามา มันจะเป็นคอนเซปต์ที่เขาใช้ metaphor นะ metaphor หมายถึงการเปรียบเปยนะครับ การที่วัยรุ่นเหล่านี้เหมือนกับเล่นยาเนอะไหมซึ่งพี่ชอบไอเดียนี้มากเลยนะที่เขาตีความอะไรแบบนี้นะครับ ที่แบบว่าไอ้ที่พอจับแล้วแบบมันเหมือนกับคนมาเล่นยากันแล้วแบบโอ้ยรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจในความเป็นแบบ ในความหามของกูไอ้เหี้ยมึงเรามาเล่นกันแล้วถ่ายคลิปกันเอาไว้อะไรเงี้ยแม่ง energy ของยุคศตวรรษที่ 21 มากไอสัตว์นึกออกปะแต่พี่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไอคอนเซปต์ของการที่ตีความว่าการที่ให้ผีเข้าสิงแล้วมันเหมือนการเล่นยาเนี่ยพี่ยังมองว่ามันอาจจะไปได้ไกลกว่านี้ มันเหมือนระหว่างทางเข้าไปเล่าเรื่องของ ดราม่าครอบครัวอะไรอย่างนั้นซะมากกว่าเรื่องของการที่ทำไมแม่ของนางเอกตายหรืออะไรเงี้ยพี่จะรู้สึกว่าเฮียจะเป็นอะไรที่มันน่าจะสนุกมากเลยนะถ้าเกิดนางเอกเนี่ยมันมีความรู้สึกแบบไอ้เฮียต้องกลับไปใช้มืออะเนาะเนื้อ get ปะ get ปะแบบไม่รู้จะทำไงเหมือนกับเครียดหรืออะไรสักอย่างสมมติว่าเครียดเรื่องของแม่หรือเครียดเรื่องของพ่อหรือครอบครัวเรื่องที่มันทำให้น้องของนางเอกจะต้องเจ็บตัวหรืออะไรเงี้ยแล้วมันเฮียเราต้องใช้มืออะเนื้อปะ get ใช่ไหมอีกอย่างหนึ่งพี่คิดว่า Talk to Me มันมี energy ของคนรุ่นใหม่เลยอะจะมีความรุนแรงจะมีซีนโขกหัวอะไรอย่างนี้นะครับที่พี่คิดว่าทำได้ตื่นเต้นดีนะครับพี่น่าจะชอบซีนนี้ที่สุดแล้วในเรื่องนะครับก็คือซีนที่ มันจะมีผีที่น่าจะเป็นผีจมน้ำเพราะว่าเขาใช้เหมือนซาว เรื่องนี้แอบใช้ซาวเสียงน้ำเยอะเหมือนกันนะเสียงน้ำกวกแกวกกวกแกวกกวกแกวกอะไรอย่างนี้เยอะเหมือนกันนะครับจะเป็นผีตัวหนึ่งที่ยืนอยู่ในมุมห้องอ่ะแล้วค่อยๆออกมาอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็ไปดูดตีนของพระเอกอะไรเงี้ยกูชอบซีนนั้นนะเอาจริงแล้วแต่อาจจะรู้สึกว่าพี่อาจจะไม่ได้อินกับไอ้วิธีการถ่ายทำอะไรของเขามากนักส่วนใหญ่เขาก็จะใช้วิธี handheld เบลอหลังเยอะๆหรืออะไรของเขาไปนะฮะซึ่งอาจจะไม่ได้ทำให้หนังของเขามันดูเป็น art horror สักเท่าไหร่นะครับหมายถึง elevate horror นะหมายถึงหนังสยองขวัญที่มันยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้สำหรับพี่พี่ก็โอเคกับการที่มันเป็นหนังที่เล่าได้ดีแล้วก็ดูสนุกมากมีการแสดงที่ใช้ได้เกือบทุกตัวนะครับมีซีนความน่ากลัวที่พี่คิดว่ามันแอบโผล่มานิดนึงมันก็แอบน่ากลัวดีเหมือนกันนะฮะก็คือมันจะมีซีนที่ไอตัวนางเอกเข้าไปเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้น้องผู้ชายที่มันเอาหัวโขกอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นซีนที่เหมือนกับมีแม่งมีผีรุมทึงเนื้อไปกูนึกถึงอันนี้มากกูนึกถึงแม่งเปรตเดินดินกินเนื้อคนมากนะฮะอะไรแบบนั้นมันโผล่แวบเดียวแต่มันดูน่ากลัวมากนะพี่ว่าใช้ได้นะครับแล้วมันจะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่พี่คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ใช้เยอะสักเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือจิงโจ้นะ พี่คิดว่ามันสามารถใช้ได้เยอะดีนะครับจริงๆมันเป็นประเด็นง่ายๆที่เขาเล่ามาตอนหัวเรื่องที่พี่คิดว่าเปิดการแนะนำตัวละครได้ดีเหมือนกันที่ไปเจอจิงโจ้แบบกำลังใกล้ตายอยู่กลางถนนอะไรเงี้ยแล้วก็นางเอกกับไอ้น้องเด็กผู้ชายไลลี่เนี่ยก็เถียงกันว่าเฮ้ยมึงก็ทำให้มันหมดทุกข์สิเหยียบมันอีกรอบนึงให้มันหมดทุกข์ไปนางเอกคนนี้ก็ทำไม่ได้มันก็เป็นเหมือนกับทำให้คนดูรู้จักว่าอ๋อไอ้น้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับไม่ปล่อยวางไม่ move on ไม่อะไรเงี้ยน้อง get ไหมมันเหมือนเป็นคนที่ไม่พยายามจะ move on กับอะไรสักอย่างมีอะไรติดติดค้างค้างคาคาอยู่หลายอย่างตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยพี่ว่าเขาก็เล่าตัวละครตัวนี้ได้ใช้ได้ดีนะครับสุดท้ายมันก็จะมีซีนที่ถูกวิญญาณเหล่านี้หลอกหลอนนะอันนี้แม่งตรงๆเลยก็คือถูกผีหลอก <laughs> ตรงๆเลยผีหลอกแต่พี่ก็ชอบนะที่มันทำให้คนดูรู้สึกเหมือนกังขาว่าไอ้เหี้ยผีเขาพูดจริงหรือเปล่า หรือว่าพ่อมึงโกหกวะหรือเนื้อไหมแบบเฮ้ยพ่อมึงโกหกหรือเปล่าหรือผีโกหกวะแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็มารู้อ๋อเหี้ยแม่งผีหลอกให้ฆ่าพ่อผีหลอกให้ไปช่วย ไอ้น้องไลลี่เนี่ยให้หมดทุกข์ซะพามันไปฆ่าซะหรืออะไรเงี้ยนะครับไอ้ story ตรงนี้พี่ว่าเขาก็เล่าให้คนดูไม่น่าเบื่อได้ดีนะครับมันจะมีอยู่ช็อตนึงพี่แอบชอบมันก็คือช็อตนางเอกโทรไปบอกพี่สาวของไอ้ตัวน้องไลลี่อะไรเงี้ยว่ามึงมาหากูที่บ้านหน่อยดิเดี๋ยวกูมีเรื่องอะไรจะบอกอะไรเงี้ยแล้วพอออกไปปุ๊บไอ้นี่มันเข้าไปในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยพาไอ้น้องคนนี้ออกมาอาจจะเปรียบแบบว่าเหมือนตีความนะเปรียบเหมือนกับประมาณว่าพวกผีพวกนี้เหมือนแบบยาเสพติดเนาะ พวกผีเหล่านี้เหมือนยาเสพติดแบบเล่นเยอะๆแล้วมึงหลอนอะไรเงี้ย <laughs> นึกออกปะเปรียบเป็นอย่างนี้ก็ได้นะพี่ว่ามันก็โอเคนะเอาจริงแล้วพอหลอนปุ๊บมึงก็ทำร้ายคนรอบข้างทำร้ายคนรอบตัวอย่างเดียวเลยที่พี่อาจจะไม่ได้อินเท่าไหร่นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเป็น filmmaking นะส่วนตัวพี่จะรู้สึกว่ามันเป็นวิธีการ ถ่ายทอดนำเสนอวิธีการใช้พวกเขาเรียกว่า trope นะครับอย่าง jump scare บ้างหรืออย่าง sound ตุ้งแช่บ้างหรืออะไรพวกนี้พี่อาจจะไม่ได้อินกับอะไรพวกนั้นมากแต่ข้อดีก็คือเขาไม่ได้ใช้ตลอดทุกครั้งอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็รู้แหละนะเหมือนเขาก็รู้ตัวว่ากูใช้แค่ครั้งแรกๆแล้วสักพักหนึ่งกูก็เอ้ยเปลี่ยนไปเป็นการเล่าที่เหมือนกับพอจับมือแล้วก็ฮะอะไรพี่ว่ามันก็ดูธรรมชาติดีนะครับคือเขาก็ใช้แค่ครั้งแรกนะครับแต่ประเด็นคือบนโลกนี้นะมันมีหนังผีที่ถูกยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งที่สามารถสร้างสุนทรียศาสตร์ที่เป็นด้านของ เขาเรียกว่า aesthetic นะครับที่มันมีความ มีลายเส้นมีความชัดเจนสูงมากอย่างพวก The Lighthouse อย่างพวก Get Out อย่าง It Follow อย่าง Hereditary Midsommar อะไรอย่างเงี้ยน้องคือไอ้หนังพวกนี้เนี่ยมันถูกยกระดับจนกลายเป็นเขาเรียกว่า art horror แล้วนะฮะเรื่องนี้อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นพี่มองว่ามันเป็นหนังที่ดูง่ายดูสนุกดีใครก็ดูได้มันก็เป็นจุดประสงค์เขาแหละที่เขาสร้างขึ้นมามันก็จะ feel ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับหนังของไมค์ฟลานาเกนนะครับแต่ส่วนตัวพี่อาจจะ มองว่าไมค์ฟลานาเกนในแกก็มีทักษะอยู่พอตัวเนอะว่าแกก็ไม่ธรรมดาแกก็มีของอะ ไมค์ฟลานาเกนเวลาแก นำเสนอแกถ่ายทอด scene อะไรพวกเนี้ยแกก็มีของอะไรเงี้ยนะครับส่วนหนังของพี่น้องฝาแฝด2คนนี้นะครับมันก็จะมี energy นะพี่ใช้คำว่า energy แล้วกันมันจะมีไอความรุนแรงไอความแบบเคลื่อนกล้องเท่ๆไอความแบบอะไรเงี้ยมันจะมี energy ของวัยรุ่นมากๆนะครับซึ่งก็อาจจะโดนใจใครหลายคนนะครับถ้าเกิดพี่ให้คะแนนนะครับตอนแรกก็จะให้สัก 7.5 นะครับจริงๆถ้าเป็นไปได้กูอยากจะให้แบบ 7.75 อะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรตัดบัตรขึ้นมาก็ได้นะครับก็คือให้8คะแนนนะครับฉะนั้นเนี่ยก็Talk to me นะครับพี่ก็ขอให้คะแนนที่8คะแนนนะครับ ได้ข่าวมาว่าสองพี่น้องฝาแฝดเนี่ยเขาจะทำภาคต่ออะไรงี้ คือเท่าที่ดูมาเนี่ยมันก็เหมือนกับมีความเล่าเปิดพอสมควร มันเป็นไปได้ว่าไอตัวนางเอกเนี่ยอาจจะเป็นตัวร้ายของภาคต่อไปหรืออะไรอย่างนั้นก็ได้เขาอาจจะ ปูไปอย่างนั้นหรืออะไรอย่างนั้นก็ได้นะฮะพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะต้องดูอีกรอบหรืออะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยถามว่าเล่าภาคต่อได้ไหมพี่ว่ามันก็เป็นไปได้อาจจะไปเล่ากลุ่มอื่นแทนหรืออะไรอย่างนั้นแทนแล้วก็จริงๆมันมีเหตุผลหลายอย่างน้องทำไมพวกผีพวกนี้ต้องการไอ้เด็กผู้ชายคนนี้ทำไมต้องอย่างนู้นทำไมต้องงี้อะไรเงี้ยมันมีเหตุผลหลายอย่างที่เขาเปิดไว้ให้เราสามารถให้คิดต่อได้เนี่ยก็เป็นมาตรฐานที่ดีนะครับเป็นมาตรฐานที่ดีของหนัง horror มันพี่ว่ามันควรจะมีอย่างนี้น้อง หนัง horror มันควรจะมีอะไรแบบนี้ที่อย่างน้อยเนี่ยดูแล้วมึงได้คิดตามมันดูไม่น่าเบื่อสามารถเอาคนดูได้อยู่นะฮะคือถ้าเกิดเทียบกับหนังผีอีกหลายเรื่องนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าดีกว่าไอ้พวกหนังผีดาดๆอะไรพวกนั้นเยอะนะครับพี่เพิ่งดูไอ้อะไรมา The Boogeyman นะครับโอ้โหเนี่ยมันถามว่ามันจะมีซีนที่บางอันที่เล่าโอเคแหละแต่แบบไอ้สุดท้ายแล้วมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะนึกออกว่า The Boogeyman นะไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะกะไม่ให้กูคิดส้นตีนอะไรเลยอะไรเงี้ยน้องเนื้อป่ะแต่เรื่องนี้เขาก็ยังพอมีอะไรบ้างนะฮะตอนจบก็จบแบบเรียกว่าจบแบบ tragic นะครับจบแบบ ไม่มีใคร ได้มีความสุขเลยอะไรอย่างงี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอขอบคุณรายชื่อตรงนี้ด้วยนะครับที่ donate เข้ามานะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็รู้สึกยังไงคิดว่าหนังเรื่องนี้สนุกไหมหรืออะไรไงนะครับส่วนตัวพี่ก็สนุกดีนะครับแต่อาจจะไม่ถึงขั้นแบบพวกที่พี่กล่าวไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนมากชอบซีนไหนบ้างใครที่รู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ก็มาคุยกันได้นะครับแล้ววันนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ